โอเคนะครับ จากตัวอย่างเมื่อคาบที่แล้ว เนาะ นะครับ ในเรื่องของ ความเท่ากันทุกประการ นะครับ โดยเป็นความสัมพันธ์แบบดมดหรือ ด้านมุมด้านนะครับ ด้านมุมด้านก็เป็นการพิสูจน์เนาะว่ารูปสามเหลี่ยมสองรูปเนี่ยเท่ากันทุกประการ หรือไม่แบบด้านมุมด้านนะครับวงเล็บดมดนะครับ ก็เป็นวิธีการพิสูจน์เนาะ มาต่อกันข้อต่อไปนะครับ ข้อที่3ตัวอย่างที่3นะครับ โจทย์บอกว่ากำหนดให้ dn เท่ากับ tn และ dna เท่ากับ tna มุมนะครับ มุม dna เท่ากับมุม tna จงพิสูจน์ว่าสามเหลี่ยม ANT เท่ากันทุกประการกับสามเหลี่ยม AND หรือไม่ จงพิสูจน์ว่ามันเท่ากันทุกประการนะครับ ทีนี้เรามาดูก่อนว่าโจทย์ให้อะไรมาบ้างเนาะเรามาเติมในรูปของเราให้มันครบนะครับ โจทย์ให้ว่าด้าน dn เท่ากับด้าน tn หรือ nt นะครับ และโจทย์ให้มาอีกว่ามุม dna มุมนี้ <coughs> มุมนี้ มันมีขนาดเท่ากับมุม tna ก็คือมุมนี้ เพราะฉะนั้น2มุมนี้มีขนาดเท่ากัน ให้พิสูจน์ว่า สามเหลี่ยม ANT เท่ากันทุกประการกับสามเหลี่ยม AND หรือไม่ วิธีทำนะวิธีทำ เราพิจารณาเนาะ พิจารณานะครับสามเหลี่ยม ANT กับ สามเหลี่ยม AND พิจารณาสองสามเหลี่ยมนี้นะครับ 1ด้าน มีด้านอะไรเท่ากับด้านอะไรที่เรารู้แล้ว ก็คือด้าน dn เท่ากับ tn เหตุผลคือ กำหนดให้ กำหนดให้นะครับ ต่อไป มุม มีมุมอะไรเท่ากับมุมอะไรอีก กำหนดให้เหมือนเดิมเนาะมุม DNA เท่ากับมุม TNA นะครับ ตัวนี้เป็น กำหนดให้เหมือนเดิม กำหนดให้นะครับ3มีด้านแล้วมีมุมแล้วต่อไปก็ต้องเป็น ด้านเนาะอีกด้านหนึ่งยังหาไม่เจอ ด้านไหนเอ่ย คือด้าน นี้ใช่ไหมด้านนี้ด้าน NA และ NA ไม่หนำซ้ำ NA ยังเป็นด้านร่วมนะครับ NA เป็นด้านร่วมนะครับเพราะฉะนั้น NA ก็เท่ากับ NA นะครับ เหตุผลคือเป็น ด้านร่วมนะครับนี่ เหตุผลคือเป็นด้านร่วมสรุปได้แล้วเนาะ ดังนั้น สามเหลี่ยม ANT ก็จะ เท่ากันทุกประการกับสามเหลี่ยม AND นะครับ เท่ากันทุกประการด้วยความสัมพันธ์แบบดมดนะครับ ด้านมุมด้านเนาะ โอเคเสร็จนะครับเรียบร้อยข้อนี้ ข้อนี้เสร็จเรียบร้อย โอเคไหม ต่อนะครับต่อ ตัวอย่างที่4ตัวอย่างที่4สี่เหลี่ยม ABCD นะครับเป็นรูปสี่เหลี่ยมมุมฉาก และจุด O เป็นจุดกึ่งกลางของ ส่วนของเส้นตรง DC จงพิสูจน์ว่า AOD เท่ากันทุก AOD เท่ากับ BOC นะครับ ไม่ได้พิสูจน์การเท่ากันทุกประการแล้วแต่ให้พิสูจน์ว่า มุม AOD เนี่ยเท่ากับมุม BOC ไหมก็คือมุมนี้ มุมนี้ มุมนี้กับมุมนี้ จงพิสูจน์ว่า2มุมนี้เท่ากันไหม ทีนี้เรามาดูกันก่อน เราจะพิสูจน์ยังไงดี เราจะพิสูจน์ยังไงดี ที่จะทำให้มุม AOD มันเท่ากับ BOC ได้พิสูจน์ยังไง มันเป็นมุมในรูปสามเหลี่ยมเนาะ และตัวโจทย์ของเรานะครับ เนื่องจากมันมีรูปสี่เหลี่ยมมุมฉาก และก็จุด O เนี่ยเป็นจุดกึ่งกลางของ DC เมื่อลากเส้นจากจุด A ไปจุด O และจุด B ไปจุด O เนี่ยทำให้เกิดสามเหลี่ยม2รูปเนาะ ทำให้เกิดสามเหลี่ยม AOD กับสามเหลี่ยม BOC เกิดสามเหลี่ยม2รูปนี้ ถ้าเกิดเราสามารถพิสูจน์ได้ว่าสามเหลี่ยม2รูปนี้มัน เท่ากันทุกประการ เราก็สามารถนำความเท่ากันทุกประการมาสรุปได้ว่า มุม AOD เท่ากับ BOC ใช่ไหม นี่เราวางแผนไว้ก่อนเนาะ เพราะฉะนั้นอย่างที่เราจะทำอย่างแรกก็คือการ พิสูจน์ว่าสามเหลี่ยม AOD กับ BOC เนี่ยมันเท่ากันทุกประการ นะครับหลังจากนั้นเราค่อยมาสรุปอีกทีหนึ่งว่า AOD เนี่ยมันเท่ากับ BOC โอเคเนาะ วิธีทำ เราพิจารณาก่อน พิจารณาสามเหลี่ยม AOD และ สามเหลี่ยม BOC พิจารณาสองสามเหลี่ยมนี้ 1 ด้าน มีด้านไหนที่เท่ากัน ที่เรารู้ว่าเท่ากันบ้าง มีด้านไหนบ้าง ด้าน DO เท่ากับ CO ใช่ไหม เพราะอะไร เพราะอะไร เพราะว่า จุด O เป็น จุด กึ่งกลางของ DC ส่วนของเส้นตรง DC ของเรา เพราะว่านี้เหตุผลของเราคือนี้ โอเคไหม เหตุผลของเราคือนี้ โอเค ต่อไป มีด้านแล้ว ต่อไปต้องมุม ด้านนี้เท่ากับด้านนี้แล้ว เราเขียนไปแล้วเราให้ผลไปแล้ว ต่อไปมุม มุมไหนเท่ากับมุมไหน ก็ต้องเป็นมุมนี้ใช่ไหมเห็นไหม ต้องเป็นมุม C มุม D ก่อน ขึ้นด้วยมุม D ดีกว่า มุม D เท่ากับมุม C เหตุผลคือ มุมของรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากมีขนาด 90 องศาเนาะ มุมของรูปสี่เหลี่ยมมุมฉาก มีขนาด 90 องศานะครับ มีขนาด 90 องศา โอเคไหม มีด้านแล้ว มีมุมแล้ว ต่อไป ก็ต้องเป็นด้านใช่ไหม ต้องเป็นด้าน มีด้านไหนเท่ากันอีก มุมอยู่ตรงนี้ มุมที่เรามีอยู่ตรงนี้ เพราะฉะนั้น มุมนี้จะต้องอยู่ระหว่างด้าน 2 ด้านนะครับ ที่มัน เท่ากันทุกประการ หรือว่าที่มัน ยาวเท่ากันเป็นคู่ๆเนาะ ก็คือด้านนี้กับด้านนี้ เรามีด้านบนแล้วด้านล่างยังไม่มี เพราะฉะนั้นด้านล่างใช้เหตุผลอะไรดี ด้าน DA ใช้เหตุผลอะไรดี เรารู้แล้วว่าเราใช้ด้าน DA แน่ DA เท่ากับ CB เหตุผลคือ อะไร คือ เป็นด้านนะครับ เป็นด้านของ รูป เป็นด้านตรงข้าม เป็นด้านตรงข้ามนี่ สี่เหลี่ยมมุมฉาก โอเค เป็นด้านตรงข้ามของรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากนะครับ โอเคไหม เพราะมันเป็นด้านตรงข้ามกัน แสดงว่า มันก็ต้องมีความยาว เท่ากันนะครับมันเป็นด้านตรงข้ามกันเนาะ มันก็ต้องมีความยาวเท่ากันนะครับ โอเคไหม ฉะนั้นครบยัง ครบแล้วเนาะ เราก็สรุปได้เลยว่าสามเหลี่ยม AOD เท่ากันทุกประการกับสามเหลี่ยม BOC โดยความสัมพันธ์แบบด้านมุมด้านนะครับ หลังจากนั้นเมื่อสามเหลี่ยม AOD เท่ากับสามเหลี่ยม BOC แล้ว จึงทำให้ ด้านที่เราต้องการอยากจะรู้มุมที่เราต้องการอยากจะรู้คือมุม AOD กับมุม BOC เนี่ย มันก็ต้องเท่ากันทุกประการด้วยนะครับ มันก็ต้องเท่ากันด้วยเพราะว่าสามเหลี่ยมสองรูปนี้มันเท่ากันทุกประการแล้ว ทำให้มุมนี้เนี่ยมันก็ต้องเท่ากันด้วยนะครับ เพราะฉะนั้น จะได้ว่า AOD มุม AOD นะก็ต้องเท่ากับมุม BOC นะครับเหตุผลเพราะ มุมคู่ที่สวมในกัน ของ รูปสามเหลี่ยม ที่เท่ากันทุกประการ จะมีขนาดเท่ากัน โอเคนี่คือเหตุผลนะครับ เหตุผลก็คือมุมคู่ที่สวมในกันของรูปสามเหลี่ยมที่เท่ากันทุกประการ จะมีขนาดเท่ากันนะครับนี่แบบนี้เลยนะครับ โอเคเนาะตัวอย่างที่4นะครับ ต่อไปนะครับนี่ คำถามท้ายคิดนะครับ ครูให้นักเรียนคิดนะครับว่า รูปสามเหลี่ยม2รูปเนี่ยที่มีด้านยาวเท่ากัน2คู่ และมีมุมคู่หนึ่งที่มีขนาดเท่ากัน แต่มุมคู่นี้ไม่อยู่ระหว่างด้านคู่ที่ยาวเท่ากันนั้น รูปสามเหลี่ยมทั้งสองจะเท่ากันทุกประการหรือไม่ ถ้าสมมุติครูมีสามเหลี่ยม2รูปเนาะ แล้วครูมีมุมคู่หนึ่งที่มีขนาดเท่ากันนะครับแต่มุมนั้นเนี่ยไม่ได้อยู่ระหว่างด้านคู่ที่ยาวเท่ากันแบบที่ บทนิยามเขาบอกไว้ ครูถามว่ารูปสามเหลี่ยม2รูปนั้นเนี่ย จะเท่ากันทุกประการไหม ให้นักเรียนลองคิดนะครับพอสส่วนก็ได้นะครับติ๊กตอกติ๊กตอกนะครับพอสก่อนนะ โอเคนะครับ บางคนอาจจะคิดได้แล้วหรือบางคนอาจจะยังคิดไม่ได้เนาะอาจจะมีบางคนหลับอยู่ก็ได้นะครับ <coughs> คำตอบก็คือ สามเหลี่ยมสองรูปนั้นนะครับจะไม่เท่ากันทุกประการนะครับ จะไม่เท่ากันทุกประการนะครับมาดูตัวอย่างนี่ ดูเลยนะครับสามเหลี่ยมสองรูปนี้นะครับเป็นสามเหลี่ยมที่ มีด้านเท่ากัน2ด้านและ มีมุมเท่ากัน1มุมนะครับแต่มุมที่คู่ที่มันเท่ากันเนี่ยนะครับไม่ได้อยู่ระหว่างด้านคู่ที่มันเท่ากัน ปกติด้านต้องอยู่ตรงนี้เนาะ เอ้ยมุมต้องอยู่ตรงนี้นี่ มุมต้องอยู่ตรงนี้ปกตินี่ แต่มันดันบังเอิญไปอยู่ตรงนี้ ซึ่งไม่ได้อยู่ระหว่างด้านสองด้าน ที่มันเป็นคู่ที่เท่ากัน มันจึงทำให้รูปสามเหลี่ยมสองรูปนี้ ไม่เท่ากันทุกประการเห็นไหม เห็นปะ เห็นปะดูแล้วก็รู้เลยนะครับว่ามันไม่เท่ากันทุกประการเพราะอะไร เพราะว่าสามเหลี่ยมสองรูปนี้เนี่ย ไม่สามารถทับกันได้สนิทนะครับ ไม่สามารถทับกันได้สนิท มองดูก็รู้เลยว่ามันทับกันไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้น สามเหลี่ยมสองรูปนี้เนี่ยมันจึงไม่เท่ากันทุกประการ นะครับเพราะฉะนั้นจำไว้เลยนะครับถ้า รูปสามเหลี่ยมเนี่ยมีด้านยาวเท่ากัน2คู่ แล้วก็มีมุมคู่ที่เท่ากันเหมือนกันคู่หนึ่ง แต่มุมนั้นเนี่ยไม่ได้อยู่ระหว่างด้านคู่ที่ยาวเท่ากันเนี่ย จะทำให้สามเหลี่ยมสองรูปนั้นเนี่ยมันไม่เท่ากันทุกประการนะครับไม่เท่ากันทุกประการโอเคนะ เพราะว่าตัวนิยามของ ความเท่ากันทุกประการเนี่ยตัวความสัมพันธ์แบบด้านมุมด้านเนี่ยนะครับเราจะต้อง เรียงตามลำดับเลยนะครับเป็น ด้าน ด้าน ไปมุม แล้วก็ไป ด้านนะครับ <coughs> ด้านไปมุมแล้วก็ไปด้านนะครับ เรียงตามลำดับเลยนะอย่างนี้นะครับ1ด้าน2มุม3ด้าน นี่ตามลำดับแบบนี้เลยนะครับ รูปสามเหลี่ยมสองรูปนั้นมันจึงจะเท่ากันทุกประการนะครับ โอเคเนาะ ก็มีตัวอย่างในหนังสือเพิ่มอีกนะครับนักเรียนก็สามารถศึกษาตัวอย่างของความเท่ากันทุกประการแบบโดยความสัมพันธ์แบบด้านมุมด้านเนี่ยได้เพิ่มเติมนะครับ โดยหน้าที่ 82 83 นะครับ และเมื่อนักเรียนศึกษา ในหนังสือเสร็จเรียบร้อยและวิดีโอนี้เสร็จเรียบร้อยนะครับให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดหน้าที่ 84 นะครับให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดหน้าที่ 84 เนาะ หน้าที่ 84 นะครับ โอเคไหมข้อที่ 1 2 3 และข้อ 4 ทั้งหมด 4 ข้อนะครับทั้งหมด 4 ข้อโอเคนะ ทั้งหมด 4 ข้อนะครับ ให้ทำเนาะทำลงในสมุดนะครับ ลอกแบบฝึกหัด 2.3 วาดรูปด้วย ลอกโจทย์แต่ละข้อด้วยนะครับ แล้วก็ทำการเขียนพิสูจน์มาเหมือนกับในตัวอย่างของครูนะครับ เดี๋ยวท้ายเทอมครูจะตรวจสมุดนะครับ ให้นักเรียนทำเลยนะครับ วาดรูปให้สวยงาม แล้วก็เขียนโจทย์ให้ครบนะครับ แต่ละข้อเนาะ โอเคนะครับ งั้นวันนี้ไว้แค่นี้เนาะ